สร้างสะอาด ทางใดรถเขาเข้ามา
แมกไม้และลำธาร ดอกไม้กำลังเบ่งบาน ประสานกับเสียง
พี่สิบอนนั้นละ
น้อยบินมาชม
ก็เขาเข้าทางไหนเอ้าไปทางไหน แม่นอยู่บ่
เจ้าน้ำช้างเหรอ
มาแล้วแล้ว
เจ้าน้ำช้างเหรอ
แม่นให้เฮาอยู่บ่
เจ้าน้ำช้างเหรอ
แม่นทางขุนบ่
แล้วก็ลงมารวมข้างล่าง
ออกทางไหนอ่ะ ก็ไปถึงทะเลกันเลยนะ
เขาแล้วก็ลงไปข้างล่างกันหมดแล้ว
เออลงไปทางโน้นเหรอ
เออ
เออลงไปทางโน้น
ไอ้แบงค์ได้ลูกโป่งบอก
อ่า
เดี๋ยวโทรตามไปลูกอยู่
ทางรถไฟเราได้นี่ สวัสดีค่ะพี่เอไปเที่ยวทะเลกันค่ะพี่เอ ดูชาวนามาเที่ยวทะเลนะ ไปค่ะไปค่ะ
ร้อน ไม่อยากลงเลย ลงเดี๋ยว เขาลงไปข้างล่างเดี๋ยวพี่โทรบอก ร้อนวันนี้
ค่ะขอบคุณค่ะพี่เอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่สาว โรงงานพามาเที่ยวค่ะ กำลังจะพากันลงไปทะเลค่ะ มีกิจกรรมเนาะ โอ้ยทำไมมืดจังวะนะ
เช้านา เช้านาเอามา
เออเช้านะนั่น นั่นร้อนก็เป็นนั่นน่ะ เอ้า เก้าอี้นี่บอกให้เอาไปกิจกรรมเห็นไหมล่ะชาวนาก็มีประโยชน์นะคะ อุ้ยแดดขนาดไปอุ้ยย่างย่างมาต้องแล้วหนู สิสิเข้าห้องเออ ไปค่ะไปค่ะ หาดเจ้าหลาวนะคะทุกคน แต่เรา ก็มี แล้วก็มีลำโพงน้อยเรามาอยู่นะคะ
แล้วสายมันเล่นเกมอยู่
ฮะ นี่เราเอามาตะแลงนี่ ยันอยู่นี่อยู่เอามา ตอนเย็นนะคะตรงนี้นะคะ
ห้าคู่
มีชื่อแล้วนะคะชายห้าหญิงห้า
ไอ้แจ๊ค ไอ้แจ๊คมึงไปอยู่สีฟ้าดิ
หน่อย
แจ๊คมึงมานี่ ลงมา เออไอ้แจ๊คลงมามึงมาอยู่สีฟ้า
โอ้แดดค่ะแดด
ของเราห้าคนเนาะนี่ไงหนึ่งสองสามสี่ห้าที่นับครบแล้วนะ ห้าคนนะคะผู้ชายผู้ชาย
มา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 แจ๊คมานี่ อาจารย์ตัดเชือกให้แจ๊คยาวหน่อย อ่าแล้ว แล้วเดี๋ยวเอาไอ้แจ๊คอะฝังดินไว้เลยนะเอาเชือกผูกคอไว้ด้วย
ได้อยู่ได้อยู่
กลางไหมกลางไหม แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการจะเป็นคนเหยียบ
กลางค่ะกลางกลาง
โอ้โห
เอ่อเป็นสองครั้งครับเอาเป็นสลับกันครับมันมันมีด้านร่มกับด้านที่ตากแดดนะเราจะใช้สลับกัน
แต่สาวๆเลยเนี่ย ฮะ อันนี้เวอร์ชันชาวนานะคะ
โดยอันดับแรกโดยอันดับแรก เราต้องมาจับก่อนว่าใครจะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา
เห็นไหมไหมเอฟ ซีอีกแล้วเนี่ยเอฟซี อีกแล้วเนี่ย เอฟ ซี เนี่ย ตัวยงเลยนะเนี่ย
ขอเหรียญ
แรงไปใสเป็นไปใส
ได้
สวยไหมคะ
อ่ะตัวแทนสีฟ้าหนึ่งท่าน
สวยไหมคะทุกคน
ตัวแทนสีชมพูหนึ่งท่านครับ
งดงามมาก
สีฟ้า สีฟ้าเอาเอา หัวหรือก้อยครับ สีฟ้าหัวงั้นเพราะสีชมพูเอาก้อยนะ หนึ่งสองครับ ครับเอาฝั่งไหน
อ๋อ